สวัสดีครับ FC ครับผม คลิปนี้ก็จะพา FC มาชมวิธีนะครับ เจียวกากหมูครับผม ผมรีดมันแล้ว จะเอาเจียวกากครับทีนี้ เจียวกากนะครับผม เจียวกากหมูต้องเอาน้ำมันล่อก่อนนะ FC แห้งแล้ว มันได้แล้ว เอาน้ำมันล่อก่อนครับ น้ำมันใส่ไปเลย 2 ลิตร ถ้าเจียวเนาะ FC ใส่ 8 ลิตร เวลาทอดอะ ใส่น้ำมัน 8 ลิตร 10 ลิตรอะครับ ปล่อยร้อนก่อนนะครับ ร้อนแล้วเราเข้าไปทอด ไปเจียว ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แอดด้วยนะครับ ครับผม กดติดตามให้แอดด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับผม ครับ ครับ ตั้งใกล้ไม่ได้นะครับ FC กล้องนะ เวลาเขากระเด็นมามันไกลครับผม เดี๋ยวให้มันร้อนก่อนนะ FC ครับผม มันร้อนแล้วก็เจียวกันเลย ให้มันร้อนก่อน รอแป๊บนึงครับ <coughs> กากแล้วก็พอเจียวน้ำมันแล้วนะครับ กากนี่ก็ขายที่ตลาดนะครับ ส่งร้านหมู น้ำมันก็ขายครับ แยกขายทั้งหมด ทั้งน้ำมันทั้งกากครับ หนังก็ทำแคปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดด้วยนะครับผม ครับผม FC ตอนนี้ใกล้ร้อนแล้วนะครับ ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบความร้อนดิ แต่ปกปักนะคือ มันเหลืองๆ ก็ขึ้น FC เอาเท่าที่เหลืองครับ เหลือง อร่อย อร่อย น้ำมันกระเด็น FC ครับ ใกล้ไม่ได้ ขอให้เหลืองๆ อำลาม อร่อย อร่อยนะครับ ส่วนมากไปส่งตลาด FC อันนี้ครับ ในกากเนี่ยส่งตลาดส่วนมากก๋วยเตี๋ยว ที่เขาทำ ที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวอะครับ ส่วนมากเขาจะมาซื้อ รับซื้ออีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ไม่รู้นะว่าเขาซื้อทำอะไรนะ ฉันน่าจะทำเป็นน้ำมันเจียวอะไรนะ ประมาณนี้ครับ เขาจะไปเจียวอีกทีหนึ่งครับ แอดก็รู้แค่ว่าเอาไปส่งให้ร้านหมูแล้วก็จบ มันจะมีคนมาเอาทางนั้นนะครับ ทำแคปตรงเนี้ยร้อน FC ร้อนอบอ้าวเลยนะครับ ไม่ใช่อากาศเย็นนะครับตรงเนี้ย แอบยืนอยู่เนี่ยร้อนเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ เดี๋ยว FC ดูกระเด็นขึ้นมา FC เนี่ยใกล้ได้นะ อันตรายครับ เจียวกาก บางทีป้งแรงๆ เนี่ยกระเด็น โอ้ สูงครับ นี่มันได้ของ FC ครับ นะ ดูดิ ได้ไหม เออ เออ กลับด้านกัน FC ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดด้วยนะครับ เหลืองสวยนะ FC ครับ สวยงาม เหลืองสวยงาม เหลืองสวยงาม นี่เราไม่ต้องคนนะ FC ถ้าคนแล้วติดเลยนะ FC ปล่อยมันเลยครับ ปล่อยน้ำมันนิ่งนะครับ ถึงจะกลับข้างมันครับ FC คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงนัท ชาแนลด้วยนะครับผม คลิปหน้าให้พอ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ <laughs> ครับ ครับผม สวัสดีครับ และขอบคุณครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ